โชคดีค่ะท่านผู้ชมคะก็เข้ามาในโลตัสก็ยังมีขนมปังนะคะ ประทังชีวิตไปได้อีกนะคะ ก็ในโลตัสเมื่อกี้สอบถามพนักงานพนักงานบอกว่าขายไปเรื่อยๆ นะคะ ถ้ายังไม่ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำก็ยังขายไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็ได้แล้วค่ะ ได้ขนมปังตุนแล้วนะคะ ตอนนี้กลับบ้านแล้วค่ะ ว่า ดูสิคะแอมจะเดินไปรอโบกรถหน้าห้างโลตัสนะคะ ว่าจะมีรถประจำทางให้ขึ้นหรือเปล่านะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นการ ใช้ชีวิต ในละแวกคอนโดถนอมมิตรนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำนะคะ ก็มีหน้าห้างโลตัสก็มีจุดกองอำนวยการของปอเต็กตึงนะคะ มาตั้งจุดให้ความช่วยเหลืออุบัติเหตุ หรือว่า มีใครต้องการความช่วยเหลือก็เป็นจุด อีกจุดหนึ่งนะคะ ให้ความช่วยเหลือในละแวก หน้าห้างโลตัสนะคะ เนี่ยค่ะ มาอยู่ตรงที่วินมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะ พี่มอเตอร์ไซค์ยังรับจ้างอยู่ป่ะ
พี่ไปไหนครับ
คอนโดถนอมมิตร
โอ้พี่อย่าเข้าไปเลย
ไม่ได้
<laughs> ไม่ไปเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมโบกรถให้
อ่าเดี๋ยวพี่พี่ก็ว่างั้นแหละ
ยืนรอนี้เลยพี่
ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ไปพี่ก็รอโบกรถ
ไปไม่ได้พี่อยากจะไปเหมือนกันน่ะ
นะ
เข้าไปไม่ได้
แต่ว่าจะไปทางข้างนอกอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
ได้
อ่า
ข้างนอกพอได้อยู่
ข้างนอกไปไม่ก็ได้
ข้างนอกนี่ไปได้ถึงตรงไหนอะถ้าพี่จะไปซอยมายาลาบท้ายซอยหมู่บ้านเป็นจิ๊บไปไหม
ได้
อ๋อไปได้เหรออ๋อเออโอเคโอเค
ไปทางเรียบทางด่วนอะได้อยู่
เดี๋ยวพี่ต้องหาหาทางออกจากคอนโดมาแล้วก็มาต่อรถที่นี่ใช่ไหมอ่าแล้วคิดค่าบริการยังไง
ก็ตามปกติอะพี่
ปกติที่ไปอยู่เท่าไหร่อ่ะ
อ่าก็ มายาลาบเนี่ยฮะข้ามฝั่งก็สี่สิบบาท
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรพี่
เนี่ยค่ะ
อะไรพี่
<laughs> น่ะถ้าไปทางนู้นไปแต่ถ้าเข้าซอยไม่เข้าเลยค่ะท่านผู้ชมคะดูสิคะ
อันนี้ก็เริ่มไปไม่ก็ได้เหมือนกัน
เออไปไม่ได้เข้าใจเข้าใจเพราะว่ามันมิดล้อเลยค่ะทางนู้น
ล้อ
นี่ค่ะก็มีรถประจำทางอันนี้รถทหารส่งถึงไหน
เอาโถ
จอดจอดแค่นี้เหรอ
หมดแล้ว
อ๋อ
รถเมล์ก็มี
ต้องรอรถมาค่ะอันนี้ สัมภาระ เนี่ยค่ะได้แล้วขนมปังอยู่ได้อีกเป็น เป็นอาทิตย์ค่ะ โชคดีนะคะร้าน เอส เอ็ม พี ยังเปิดอยู่ค่ะ ค่ะมีผู้โดยสาร ตกค้างอยู่หน้าห้างโลตัสนะคะก็รอรถเหมือนแอมเลยนะคะ จุดปฐมพยาบาลหน่วยกู้ชีพร่วมกตัญญูนะคะก็มีเรือ ไว้สำรองนะคะเวลาเข้าไปในซอยถ้าเกิดว่าน้ำท่วมหนักก็คงต้องเอาเรือออกไปช่วย ยืนอยู่หน้า ร้าน โรงรับจำนำนะคะ อยู่ตรงข้ามกับห้างโลตัสนะคะ แอมรู้จักมอเตอร์ไซค์วินคนหนึ่งนะคะ จะลองเดินไปถามดูว่าจะเข้าไปส่งหรือเปล่า เจด ขับอยู่ตรงไหนอะ เข้าไปส่งที่โลตัสที่คอนโดได้ไหมเนี่ย เนี่ยรถคอนโดเนี่ยเข้าไม่ได้เหรอ แล้วไปเข้าฝั่งไหนอะที่เข้าอะ ตลาดเหรอ เข้าไปแค่ตลาดได้ใช่ไหม ได้ ไปด้วย อ่า <laughs> บริการอยู่แล้วใช่ไหมอ่า เดี๋ยวพี่ไปด้วย โชคดีค่ะท่านผู้ชม พี่ขอไฟแฮนด์ได้ไหม
จะเปียกนะพี่
ไม่เป็นไร เป็น เป็นนี่ถือ อันนี้พี่ถือเอง ได้ไหม ได้ไหม เออ ได้ขึ้นรถแล้วค่ะ ถ่ายทำไปด้วย นี่ค่ะ ลุยแล้วค่ะ อยู่วินไหนเนี่ย
ข้างนอกครับ
โอ้โห ขับได้ดีเลยทีเนี้ยช่วงน้ำท่วมเนี่ย แอมรู้จักอ่าวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ อยู่ในคอนโดพอดีได้อาศัยมาแล้วเนี่ยเห็นไหม น้องเขามาทำอาชีพใหม่ละ นี่เป็นช่างอยู่ดีๆเนี่ย <laughs> มาขับวินซะแล้ว <laughs> อ๋อถ้าเราขับตรงกลางเกาะก็พอได้อยู่เนาะตรงกลางอะเนาะตรงกลางถนนเลยแต่ต้องระวังรถใหญ่ไม่ให้รถใหญ่มันไปก่อน
ใหญ่
นี่ค่ะท่านผู้ชม ฝ่าน้ำเข้าไปแล้วค่ะถึงแยกทีวีเดเน็กแล้วค่ะ ตรงนั้นมันลึกเนาะตรงแค่ที่แค่ตลาดไม่ต้องเข้าก็ได้พี่รู้ ตรงไหนที่มันพี่เดินได้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงหน้าอะไรเนี่ย เนี่ยข้าวต้มพิษณุโลก ถ้าลุยได้ก็ลุยเลย สู้ๆ <laughs> เจอคนรู้จัก โอ้ เก่งจังเลย ไปได้ถึงตลาด เอมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ถึงตลาดแอร์ โอ้ บริเวณที่จอดรถข้างตลาดยังจอดได้อยู่ ว่ามีน้ำเริ่มเอ่อแล้วค่ะ อ่า ถึงแล้วหน้าออฟฟิศ